สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะวันอังคารนะครับ วันอังคารสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับนำโชคนำความเฮงมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ สมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ สำหรับหุ้นไทยนี่นะช่อง vip tammada จะมานำเสนอให้วันละสี่คลิปนะครับหุ้นไทยเช้า สิบโมง หุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายบ่ายสองโมงครึ่งหุ้นไทยเย็นก็สี่โมงสี่สิบห้าครับวันละสี่รอบครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่างๆนะครับของช่อง vip tammada นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับข้างล่างทางนี้ประมาณนี้นะครับกดถูกใจแตะคำว่าถูกใจนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากมากนะครับอ่าวันนี้เราก็มาชมกันเลยนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สี่ห้าหกเด่นบนล่างนะส่วนเด่นบนอย่างเดียวเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดให้เลือกเอานะครับเลือกลุ้นนะครับ อย่าเอาหมดนะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดห้าห้าแปดเก้าห้าห้าเก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ เอา หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ ส่วนหกนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หก หก หนึ่งหกครับ นี่ส่วนสี่คือตัวรองนะใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับตัวรองนะ ส่วนขอเน้นที่ห้า กับหกแล้วกันนะครับ วิ่ง หรือลูดนะครับประมาณนี้นะ ชนชอบก็จัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ไปนะครับเพื่อความบันเทิงไปนะ นี่ คนไทยเช้านะครับ สิบสิบโมง สิบโมงนิดๆนะครับ นี่เด่นบนนะครับบนนะครับส่วนตัวรองพิเศษนะครับ ผู้เจาะเนี่ยทางนี้เอาข้างหน้านะครับผู้เจาะไปนี้นะ เอาข้างหน้านะครับ เอาข้างหน้านะครับตามนี้นะครับ ส่วนท้ายๆนี่ เป็นตัวรองนะใครชอบก็จัดไปเอา ตามนี้แล้วกันนะ มันได้ทำแล้วหนึ่งห้ากับหกหนึ่งนะครับประมาณนี้นะ ครับ ก็ตามนี้ตามนี้ ส่วนวิ่งลูดก็ตามนี้นะครับ วิ่งกับลูดโคราชนะบอกไว้ก่อนครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ก๊อปปี้ไปนะครับก๊อปปี้ไปนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับหุ้นไทยเช้านะ อืมครับประมาณนี้ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เก็บทันเนาะเก็บไม่ทันเอามือแตะพักไว้แล้วก็เก็บเอา ทุกตัวทุกตัวเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับเช้านี้โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ